เอ้ยไก่แจ้ มีอะไรคุณแลลี่ อยู่บ้านเบื่อหาอะไรสนุกสนุกทำกันนะ ทำอะไรจะทำอะไร แบบว่าวิ่งเล่นน่ะวิ่งเล่นกันเอามาบอกวิ่งเล่นไล่จับอ่ะเอ้าเจ้านายเรียกทำไมมีอะไร เรียกทำไมเจ้านายคุยกับไก่อยู่ ลงมาสิไก่แจ้ลงมาวิ่งเล่นกันดีกว่า เอางี้ใครแพ้เป็นอะไรเป็นอะไรคุณแลลี่ใครแพ้เป็นอาหารเนี่ยเอามา อันนี้น่าจะสนุกนะเดี๋ยวเราเสียสละถ้าเราแพ้แล้วจะเป็นอาหารให้นาย ลงมาสิคุณไก่แจ้ลงมา ชักช้าจังไว้เฮ้ย ชวนเล่นก็ไม่เล่นเดี๋ยวขอคิดดูก่อนมันคุ้มไหมถ้าแพ้เป็นอาหารเนี่ยเฮ้ยมันคุ้มเนี่ยมันคุ้มลงมาเถอะลงมาเถอะลงมาเล่นกันมาลงมา ลงทางนู้นเหรอ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนเอาไงดีวะใครแพ้เป็นอาหารกินหมาหมามันจะอร่อยไหมคุ้มไหม เฮ้ยหมาอร่อยลงมาเชื่อเราลงมาเล่นกัน พอไหมยังเอานะ1 2 3ไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนขอเวลานอกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแป๊บแป๊บจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมาให้จับซะดีๆพวกไก่แจ้ เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะมองไม่เห็นเลย อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเราก็ตาไม่ค่อยดีมองไม่เห็นอยู่ไหนเห็นมันอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น พี่มาแล้วน้องไก่แจ้หยุดนะหยุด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 โอ้ยสะดุดสะดุดอะไรวะเมื่อกี้นี้ ไปไหนไก่แจ้ นี่เราหนีขึ้นมาบนศาลาแล้วนายจับเราไม่ได้หรอก
นี่มีขันเยาะเย้ยด้วย
ศาลาเหรอเดี๋ยวพี่เข้าทางนู้น เอ้ยเปิดประตูดิพ่อเปิดประตูให้หน่อยเข้าไม่ได้
ไก่แจ้บินมาเกาะที่ลูกกรงอะที่ระเบียงอะ
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนไก่แจ้อยู่ไหน
มีขันเยาะเย้ยด้วย แลลี่
มีคันเยอะเย้ยไหนมันอยู่ไหน
ไม่ยอมแพ้แลลี่วิ่งไปดักในศาลา
ดมก่อนดม อ้าวบินหนีไปซะอีกหายไปไหนแล้วไก่แจ้ วันนี้รอดนะวันหน้าถ้าเจ้านายไม่อยู่ละเสร็จแล้วแน่นอนเป็นอาหารแน่ๆ